เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยครับ ไม่มีมาตรการที่เข้มงวด ในการตรวจจับอุณหภูมิ ในการป้องกันไม่ให้การเกิดแพร่ระบาดของโรคร้าย ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติผู้สื่อข่าวและผู้ดำเนินรายการครับมีข่าวใหม่เกิดขึ้นในสังคมออกมาไขข่าวไขปัญหาว่า ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นเข้าข่ายความผิดหรือไม่อย่างไร และเป็นกรณีที่เหมาะสมหรือไม่อย่างไรออกมาพูดมาคุย เพื่อให้เกิดการวิเคราะห์สังเคราะห์ในการใช้ชีวิตประจำวัน พี่น้องที่รักท่านครับวันนี้เราอยู่ในสภาวะในกรณีที่ทางรัฐบาลได้ประกาศ พระราชบัญญัตินะฮะพระราชกำหนด ในกรณีฉุกเฉินนะฮะเราต้องปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาล แน่นอนครับการแพร่กระจายของเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ก็มีการแพร่ระบาดไปแทบทุกจังหวัดในประเทศไทย ก็ถือว่าจังหวัดที่หนักที่สุดนั่นก็คือกรุงเทพมหานคร รองลงมาก็คือจังหวัดนนทบุรี ชลบุรีหลายๆจังหวัดนะที่ปรากฏในตามเนื้อข่าวและก็สื่อต่างๆวันนี้เรามาคุยกันตรงๆนะว่าเหตุใด แพร่ระบาดถึงไม่หยุดและก็ไม่สามารถที่จะกำจัดได้ เราต้องยอมรับนะครับว่าไวรัส ในการแพร่ระบาดนั้นมีการพัฒนา เหมือนกับคนเราครับเดิมทีไม่มีการพัฒนาเชื้อโรคก็พัฒนาเช่นเดียวกัน ดังนั้นการที่หลายคนออกบอกว่าการปิดเมืองการปิดสถานที่บริการการให้บริการนั้นทำได้ แต่หลักๆวันนี้พี่น้องประชาชนต้องยอมรับว่าร้านสะดวกซื้อ ที่เราต้องยอมรับว่ามีเครื่อง อุปโภคบริโภคจำนวนมาก ของใช้ต่างๆครบถ้วนนะฮะ คือ เซเว่นอีเลฟเว่น นี่เข้าไปมีครบทุกอย่าง ไม่ว่าเครื่องดื่มไม่ว่าอาหารการกิน ของร้อนของเย็นมีครบหมด แต่การป้องกันวันนี้เราต้องยอมรับว่า เซเว่นอีเลฟเว่น นี้มีเป็นหมื่นสาขา ทั่วประเทศไทย แต่การป้องกัน ต้องยอมรับว่า ด้อยคุณภาพ อันนี้ผมกราบเรียนตรงๆนะครับเจ้าของเซเว่นแต่ละแห่งนั้นซื้อแฟรนไชส์ส่วนมาก นะฮะไม่ว่าศรีสะเกษบุรีรัมย์อุดรธานีอุบลขอนแก่น ไอ้ตัวเจ้าของลิขสิทธิ์นั้นไม่ได้เข้าไปควบคุมกำกับดูแล แต่เนื่องจากว่าเจ้าของจริงๆก็คือคนในพื้นที่ ซึ่งถือว่าซื้อลิขสิทธิ์มาซื้อแฟรนไชส์มา แต่ไม่มีมาตรการรองรับในการที่จะ ป้องกัน และหยุดยั้งไม่ให้ เชื้อโรคเนี่ยแพร่ระบาดออกไป วันนี้รัฐบาลหรือผู้มีอำนาจต้องมาพิจารณาเรื่องนี้ ปิดห้าง นะฮะ ปิดร้านค้า ร้านขาย ร้านอาหาร แต่เซเว่นอีเลฟเว่นร้านสะดวกซื้อท่านไม่ปิด ถามว่าการเข้าออก เจอเจอผู้คนเนี่ยในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยมีมากกว่าร้านค้าต่างหากนะครับ วันนี้รัฐบาลต้องมีมาตรการรองรับ และมีคำสั่งโดยเร่งด่วนในการที่จะให้เปิดโดยกำหนดเวลาอาจจะปิดสี่ทุ่ม ถึงตีห้า นะครับ และหลังจากตีห้าเปิดถึงสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม แล้วก็ปิด ทำไมต้องปิดครับ เราต้องกำหนดให้ ร้านค้าสะดวกซื้อเนี่ย มีมาตรการรองรับ วันนี้ก็เห็นนะฮะ บางร้านนี่เอาเครื่องตรวจจับอุณหภูมิมาตรวจจับ ไม่เพียงพอหรอกครับ คือมาตรการในการรองรับของผู้คนที่เข้าไปร้านสะดวกซื้อนี่เยอะมาก ผมนั่งดู ผู้คนที่เดินทางไปซื้อของจับจ่าย เอาแค่อยู่ในห้าง ที่มีการตั้งอยู่ใน บริเวณร้าน ค้าที่อยู่ในบริเวณ ปั๊มน้ำมันนะครับ เอาตรงเลยครับ แทบทุกวินาที เอาห้าวินาที นะ สามวินาที ห้าวินาที สิบวินาที ยี่สิบวินาที มีคนเดินเข้าออกตลอด ตรงนี้สำคัญ แล้ววันนี้เราบอกว่าเราปิดหมู่บ้าน ปิดเมือง ปิดร้านอาหาร ปิดร้านนวดนะครับ ปิดผับ ปิดสนามมวย แต่เราไม่ปิดร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย ผมบอกเลยว่าจุดนี้คือจุดแพร่กระจาย เชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า วันนี้อยากให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด สำรวจนะครับ สำรวจว่าในแต่ละจังหวัด มีร้านสะดวกซื้อที่เป็นร้านค้า โดยใช้ยี่ห้อหรือโลโก้ เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยกี่ร้าน หนึ่งอำเภอมีกี่ร้าน เริ่มแต่ตำบล อำเภอ จังหวัดมีกี่ร้าน ต้องมีมาตรการรองรับ วันนี้เราต้องยอมรับที่อุดรนะครับ ต้องชมเชยผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรนะฮะ ที่มีคำสั่งให้ปิด ร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มถึงตีห้า ท่านปิดนะฮะ ถ้าหากว่าทุกจังหวัดเอาตามจังหวัดอุดรนะครับ มันก็จะทำให้ พี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่สามารถที่จะเดินทางไปจับจ่ายใช้สอยซื้อสิ่งของในร้านสะดวกซื้อได้ มันก็เป็นกรณีที่จะหยุดยั้ง การแพร่ระบาดของเชื้อโรคร้ายได้ วันนี้ต้องยอมรับว่า มันยังเลวร้าย และก็มีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าวันนี้ทางลุงตู่นะฮะไม่คิดเรื่องนี้ แต่จริงลุงตู่ให้อำนาจแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กิจสำนึกและจรรยาบรรณของผู้ว่าแต่ละผู้ว่าจะเอาจริงไม่เอาจริง ผมอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวผมทำภารกิจ สองสาม วันที่ศรีที่กรุงเทพเสร็จนะฮะ จะทำหนังสือถึงผู้ว่าศรีสะเกษ ขอร้องให้ปิดครับ ถ้าผู้ว่าไม่ปิดเนี่ย อาจจะฟ้องต่อศาลปกครอง ให้ปิด เพราะว่าเราใช้อำนาจตามพระราชบัญญัตินะฮะ สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมนะครับ สองห้าสามห้า เนี่ย ถ้าหากเห็นว่ามันเป็นภัย และก็จะทำให้ เกิดความ เลวร้ายต่อพี่น้องประชาชน เราก็ทำได้ ดังนั้นก็วิงวอนนะฮะ วิงวอนถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัด และก็หน่วยงานที่มีอำนาจโดยตรงนะครับ ผมว่าพิจารณานะครับ มาตรการรองรับของ เซเว่นอีเลฟเว่น นั้น ผมว่าต่ำ มาตรฐานต่ำ อันนี้ ถ้าท่านจะมากล่าวโทษหรือว่าผมก็ว่าไปนะครับ มันมีหลายสาขา และก็ผู้บริหารสาขานั้นแตกต่างกัน วันนี้เราต้องยอมรับนะครับ วันนี้พี่น้องเดินทางไปไหนมาไหนครับ ตอนนี้สี่ทุ่มเศษ ร้านสะดวกซื้อยังเปิดอยู่ และมาตรการรองรับมีไหมครับ น้อยมาก นี่เรื่องจริงนะฮะ ดังนั้นจึงอยากให้ ผู้ที่มีอำนาจโดยตรงนะฮะ ได้พิจารณาในการ กำหนดเวลาปิดเปิดของร้านสะดวกซื้อ ท่านปิดผับ ปิดร้านอาหาร นะฮะ ปิดบ่อนไก่ ปิดส่วนอื่น แต่ท่านไม่ปิดร้านสะดวกซื้อ ร้านสะดวกซื้อนี้เปิดแอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมว่าเชื้อโรคร้ายไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย อาศัยความเย็นนะครับ ในการ มีชีวิตอยู่ของเชื้อโรค และง่ายต่อการที่จะติดเชื้อได้ง่าย ดังนั้นก็วิงวอนถึงท่าน ลุงตู่นะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้โปรดมีความเห็นสั่งการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลักๆแล้วนะครับไอ้ส่วนนี้ลุงตู่ให้อำนาจแล้ว ได้แต่งตั้งให้อำนาจโดยผลของทางกฎหมาย ให้ผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดนะครับ พิจารณา ผมวิงวอนฝากถึงผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ บ้านที่ผมพักอาศัยอยู่ ได้โปรดมีคำสั่ง ให้มีการปิดเปิดร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ยเป็น เวลาที่เหมาะสม และก็ในระหว่างที่เปิด อาจจะช่วงตีห้าถึงสี่ทุ่มเนี่ย ควรมีมาตรการรองรับ ในการที่จะตรวจสอบ กำกับดูแลไม่ให้มีการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโรคร้ายได้ มีการ ตรวจอุณหภูมิมีเจลล้างมือ นะครับให้เหมาะสม ตอนนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่เป็นอย่างที่เป็น เราบอกว่าเราอยู่ในภาวะที่กักตัวกัก พี่น้องประชาชนอยู่ในหมู่บ้าน แต่พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งที่ไม่โดนกัก ออกมาจับจ่ายใช้ของ ซื้อของ ออกมาจับจ่ายใช้เงิน ผ่านร้านสะดวกซื้อ แล้วก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงนะฮะ คิดดูว่าเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทยมีเป็นหมื่นสาขานะ คิดดูครับหมื่นสาขา หนึ่งหมื่นสองพัน สาขาเนี่ยหรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้จำไม่ผิดนะครับหลายพันสาขานะครับเอาง่ายๆนะครับ หลายพันสาขาเนี่ย ถ้าหากว่า มีการแพร่ระบาดนะ ทุกสาขานะครับอะไรเกิดขึ้น ดังนั้นก็ฝากนะครับฝากถึงผู้มีอำนาจได้พิจารณานะครับ ให้เอาแบบอย่างตามผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรที่มีความเข้มแข็ง กล้าตัดสินใจ ในภาวะ ที่ไม่เกรงกลัวต่อนายทุน ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าสะดวกซื้อ นะครับวันนี้ ถ้าหากพี่น้องประชาชน เห็นแนวทางที่ผมพูดก็ช่วยแชร์ออกไปนะครับ ให้ถึงหูผู้มีอำนาจในการที่กล้าสั่งการอย่าไปกลัวครับ วันนี้ถ้าหากเราเป็นอิตาลีอะไรจะเกิดขึ้น อิตาลีเลวร้ายนะครับ วันนี้ เราต้องช่วยกันคนละไม้ละมือนะฮะผมเองก็อยู่ในส่วนของภาค พรรคร่วมรัฐบาลก็ออกมาชี้แจงออกมาให้คำแนะนำ ก็พยายามที่จะหางบประมาณในส่วนตัวแล้วก็พรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับในการจัดซื้อแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยไปแจกไปจ่าย ก็ได้คุยกับสสเต้ ซึ่งเป็นแกนนำสามพรรคเล็กนะครับสสพิริวิทย์สสพิเชษฐ์ในการระดมทุนนะครับ ในพรรคพวกเพื่อนฝูงเพื่อที่จะ ดำเนินการ ระดมทุนและก็ รวบรวมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆไปแจกจ่ายพี่น้องประชาชน แต่หลักๆวันนี้ก็ต้องกราบเรียนผู้มีอำนาจ ในกรณีเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย ได้โปรดพิจารณา ในการให้ความเห็น ของผมในกรณีที่ร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ยครับ ไม่มีมาตรการที่เข้มงวด ในการตรวจจับอุณหภูมิ ในการป้องกันไม่ให้การเกิดแพร่ระบาดของโรคร้าย ผมถ่ายคลิปไว้นะ วันนี้ผมไม่อยากนำคลิปมาประจาน ไม่อยากเอาคลิปมาลงใน YouTube เอามาลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กคือ Facebook และจะทำให้ ห้างร้าน หรือร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่นที่ผมถ่ายคลิปไว้เนี่ยเกิดความเสียหายนะฮะมันไม่มีการป้องกันเลยนะครับ ผู้คนเดินเข้าออก ไม่มีการตรวจจับอุณหภูมิไม่มีการเอาเจลล้างมือมาบริการมันไม่มีอะฮะอย่าลืมว่าตะกร้าเนี่ยนะครับ ไปซื้อเอาตะกร้าไปเดินเรียกสินค้าแล้วก็เอามาจ่ายตังค์นะครับบางคนก็ซื้อถุงของร้านสะดวกซื้อบางคนก็เตรียมถุงมาแต่การสัมผัสตะกร้าเนี่ยมันทำให้มีร่องรอยหรือว่าเชื้อโรคร้ายติดอยู่ได้ไม่มีการทำความสะอาดหรือว่าเปลี่ยนตะกร้าทุกสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงอะไรไม่มีผมมีคลิปนะฮะผมถ่ายคลิปไว้ประมาณ ห้าหก คลิปแต่วันนี้เราไม่เอาคลิปมาลงเพราะว่ามันจะเป็นการประจานหรือทำลายการค้าการขายของร้านค้าสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น พี่น้องประชาชนครับเราต้องช่วยกันคนละไม้ละมือให้ความคิดความเห็นในกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าเราเห็นสิ่งใดไม่เหมาะสมไม่ควรเราต้องออกมาพูดออกมาชี้แจงออกมาให้ความเห็นออกมาวิเคราะห์สังเคราะห์ว่าปัญหามันจะแก้ไขได้หรือไม่อย่างไรผมเรียกร้องไปยังถึงลุงตู่นะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแต่ความจริงแล้วท่านก็มอบอำนาจให้แต่ละจังหวัดนั่นก็คือผู้ว่าราชการแต่จังหวัดในการพิจารณาออกคำสั่งซึ่งเป็นอำนาจเต็มนะครับวันนี้ผมในฐานะนักกฎหมายในฐานะผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสในฐานะประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองสามพรรคเรียกร้องไปยังผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดได้พิจารณานะครับพิจารณาในการสั่งการที่จะกำหนดระยะเวลาในการปิดเปิดร้านสะดวกซื้อประเด็นแรกประเด็นที่สองในการกำหนดให้ร้านสะดวกซื้อแต่ละจุดแต่ละสาขานั้นมีมาตรการรองรับให้ดีมากกว่าที่เป็นอยู่และก็คนที่เป็นเจ้าของนะฮะเป็นแฟรนไชส์หรือว่าซื้อลิขสิทธิ์อะไรมาของ เซเว่นอีเลฟเว่นต้องมีความจริงใจกับพี่น้องประชาชนในการดูแลพนักงานของตนเองในการดูแลพี่น้องประชาชนที่เข้าไปบริการให้มากกว่าที่เป็นอยู่นะครับถ้าหากท่านท้าทายผมนะครับผมจะนำคลิปที่ผมมีอยู่เนี่ยประจานนะครับแต่ผมไม่ทำหรอกครับแต่เพื่อให้พี่น้องประชาชนเดินหน้าไปได้ในการที่จะช่วยกันป้องกันมิให้มีเกิดการแพร่ระบาดให้มากกว่าที่เป็นอยู่วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนในกรณีขอให้ผู้มีอำนาจรัฐสั่งการในการกำหนดเวลาปิดเปิดร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็ให้เจ้าของ สาขาเซเว่นออกมารับผิดชอบต่อสังคมโดยการ กำหนดมาตรการในการมีมาตรการรองรับ ในการใช้เครื่องอุณหภูมิตรวจจับ พี่น้องประชาชนที่ใช้บริการและก็บริการเจลล้างมือแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับน้องประชาชน ในการป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดโรคร้าย พี่น้องครับมีข่าวใหม่เกิดขึ้นในสังคมและเป็นประเด็น ที่พี่น้องประชาชน ให้ความสนใจ และเป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ออกมาพูดมาคุย ออกมาวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อให้ความเห็นที่เกิดขึ้นนั้น มีทางแก้ไขเยียวยา เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้อยู่รอดปลอดภัยนั่นเป็นหน้าที่ของผม พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติ สวัสดีครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ